สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาปลูกไฮโดรโปนิกนะคะ ปลูกยังไงให้โตเร็วมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราเอาไปเพาะใส่มูลไส้เดือนนะคะ เพาะใส่ถาดหลุมค่ะ เราไม่เราไม่เพาะต้นกล้าใส่ฟองน้ำนะคะ รู้สึกว่ามันโตช้าก็เลยลองวิธีนี้ค่ะ เอามาเพาะพอโตแล้วเราก็เอามาแช่น้ำเพื่อจะย้ายนะคะ ให้เขาให้ต้นเขารู้สึกสดชื่น ดินที่อยู่ติดกับรากล้างออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สูตรนี้นะคะ ปลูกง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยาก เคยลองมาหลายครั้งแล้วค่ะ สองปีที่แล้วก็ปลูกค่ะ ก็โอเคมาก ก็ได้เอามาทานหลายครั้งเลยค่ะ ลองเลยนะคะ แนะนำเลยสูตรนี้ ได้ผักโตเร็วด้วยค่ะ นี่เราก็เตรียมเอาไปปลูกแล้วนะคะ รากเขาก็จะยาวแล้วค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาตัดฟองน้ำนะคะ ตัดเป็นลูกเต๋าเลยค่ะ ถ้ามันหนาไปเราต้องตัดนะคะ พอให้มันบางๆนะคะ พอให้ไอ้ลงกับรูที่เราจะต้องยัดลงไปในในกรอบของเขาอะค่ะ แล้วเราก็ตัดแบ่งแบบนี้ค่ะ ตามที่เห็นเลยนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาฟองน้ำไปจุ่มน้ำให้เปียกนะคะ แล้วก็บีบออกน้ำออกให้เขาซุ่มๆค่ะ ให้เขาชื้นๆ หลังจากนั้นก็บีบออก แล้วก็เอาต้นกล้าที่เราถอนมานะคะ แนบใส่กับฟองน้ำที่เราตัดไว้อะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาใส่ไอ้นี้แล้วค่ะ ค่อยๆยัดลงไปนะคะ อย่าให้รากเขาขาดนะคะ ค่อยๆถนอมค่ะ ตอนนี้ต้องค่อยๆทำ โอเคแล้วเราก็เอาไปลงซ่องเลยค่ะ ซ่องปลูกของเรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำอันนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จแนบไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆนะคะ โอเค ปลูกแบบนี้ง่ายค่ะ ดูแลง่าย นี่คือเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือเสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะ เราก็ต้องเอาไปใส่ดูรากเขานะคะ เนี่ยจะประมาณนี้ เราเพาะใส่มูลไส้เดือน แล้วก็ไปจัดที่เลยค่ะ เอาน้ำใส่ นี่ปุ๋ย A นะคะ ใส่ปุ๋ย เอ บี นะคะ พิงจะใส่ฝาประมาณอย่างละสามค่ะ สอง สามครั้งค่ะ อีกปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็เหมือนกันนะคะ ใส่สามครั้ง หยอดใส่สามครั้งค่ะ สามฝานั่นแหละค่ะ กะเอานะคะ แต่อยู่ในกล่องเขาจะมีบอกค่ะ ใส่ประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าใครมีปุ๋ย เอ บี จะรู้ค่ะ ดู นี่นะคะ แล้วก็เอามาใส่ค่ะ ลงล็อกไหม โอเค แบบนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยค่ะ แถมได้กินไวด้วยสูตรนี้ เดี๋ยวไปดูนะคะ ที่พิงปลูกตัวอย่างนะคะ ที่เพิ่งปลูกอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวอย่างที่เพิ่งปลูกอาทิตย์ที่แล้ว เวลาเอาลงต้องดูรากเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือผักกาดหอมนะคะ พิงปลูกอาทิตย์ที่แล้ว โตเร็วมากเลยค่ะ อาทิตย์กว่าเองโตพรวดๆเลย นี่ก็รากเขายาวเร็วมากเลยค่ะ ง่ายค่ะ แค่ปลูกทิ้งไว้ก็ได้ทานแล้ว แนะนำเลยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ